ค่ะก็มาพบกันในเนื้อหาเรื่องการจัดการข้อมูลสารสนเทศในหน่วยที่หนึ่งนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการจัดการข้อมูลสารสนเทศนะคะ ซึ่งเมื่อการแบ่งข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลแล้วนะคะ จะได้ข้อมูลออกเป็นสองกลุ่มนะคะ คือข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมิค่ะ ข้อมูลปฐมภูมินั้นจะเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ การสอบถามทางโทรศัพท์ การใช้แบบสอบถามหรือการสังเกต ส่วนข้อมูลทุติยภูมิจะเป็นข้อมูลที่มีคนรวบรวมไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องอารวบรวมข้อมูลเองนะคะ ซึ่งข้อมูลนั้นเราสามารถที่จะทำการค้นหาจากหนังสือในห้องสมุดหรือจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตามแหล่งที่มีคนที่รวบรวมข้อมูลไว้แล้วนั้นเขานำมาเผยแพร่นะคะ การประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็จะมีวิธีการประมวลผลข้อมูลโดยใช้อุปกรณ์อยู่สามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง การประมวลผลข้อมูลโดยใช้มือนะคะ เช่น โดยใช้กระดาษ การใช้ลูกคิด การใช้เครื่องคิดเลขนะคะ การประมวลผลข้อมูลโดยใช้เครื่องจักร เช่น การใช้เครื่องทำบัญชี การประมวลผลข้อมูลโดยคอมพิวเตอร์ เช่น การใช้โปรแกรมต่างๆ อย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Office Excel เป็นต้น ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลก็จะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การ Input ขั้นตอนที่สอง การ Process ขั้นตอนที่สาม การ Output นะคะ Input ก็คือการนำข้อมูลเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อทำการประมวลผลข้อมูลนะคะ ส่วนขั้นตอน Process ก็คือขั้นตอนในการประมวลผลข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการแสดงผลออกมาทางหน้าจอ ซึ่งการประมวลผลข้อมูลนั้นก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการประมวลผลแบบแมท การประมวลผลแบบแมทจะเป็นการประมวลผลโดยการรวบรวมข้อมูลไว้ในระยะหนึ่ง ก่อนที่ข้อมูลเหล่านั้นจะนำมาประมวลผลตามเวลาที่กำหนดนะคะ อย่างเช่น การคิดค่าน้ำ การคิดค่าไฟในทุกสิ้นเดือนนะคะ การคำนวณดอกเบี้ยของธนาคารที่จะต้องคำนวณทุกหกเดือน สอง การประมวลผลแบบ Interactive การประมวลผลแบบ Interactive ก็จะเป็นการประมวลผลแบบทันทีนะคะ โดยก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือการประมวลผลแบบออนไลน์นะคะ อย่างเช่น การฝากถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ การประมวลผลแบบทันที อย่างเช่น การแสดงความคิ เห็นบน Facebook ซึ่งจะแสดงผลให้เราเห็นในทันที ซึ่งกรรมวิธีในการประมวลผลข้อมูลโดยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะ การคำนวณ เช่น การบวก การลบ การคูณ การหาร การหาค่าเฉลี่ย การจัดเรียงข้อมูล เช่น การเรียงข้อมูลตัวเลขจาก หนึ่งถึงหนึ่งร้อย การเรียงค่าจากน้อยไปมาก จัดกลุ่มข้อมูล เช่น การจัดกลุ่มเพศ จัดกลุ่มรูปภาพตามวันที่ถ่าย สืบค้นข้อมูล เช่น การสืบค้นข้อมูลนักเรียนจากรหัสประจำตัวนักเรียน การค้นหาหนังสือในห้องสมุดตามชื่อผู้แต่ง การรวมข้อมูลเป็นการนำข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปมารวมกันเป็นชุดเดียวนะคะ เช่น การนำข้อมูลประวัติส่วนตัวของนักเรียนมารวมกับประวัติการศึกษาของนักเรียน การสรุปผล เช่น การสรุปผลการเรียน การสรุปผลยอดขาย การทำรายงาน เป็นการนำข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว มาจัดพิมพ์ในรูปแบบรายงานต่างๆ การบันทึกเป็นการจัดเก็บข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ลงสื่อหรืออุปกรณ์สำหรับการจัดเก็บ การปรับปรุงข้อมูลเป็นการทำให้ข้อมูลมีความถูกต้องหรือมีความทันสมัย โดยอาจจะมีการเพิ่ม การลบ หรือการแก้ไขข้อมูลเพื่อปรับปรุงข้อมูล การสำเนาข้อมูลเป็นการคัดลอกข้อมูลจากข้อมูลต้นฉบับ เพื่อไปบันทึกเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เหมือนกัน การสำรองข้อมูลเป็นการสำเนาข้อมูลลงในสื่อหรืออุปกรณ์ เช่น แฟลชไดรฟ์ ซีดี การกู้ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่เสียหายหรือสูญหาย หรือถูกทำลายให้กลับคืนมาอยู่ในสภาพเดิม การสื่อสารข้อมูล เช่น การสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การแชท การบีบอัดข้อมูลเป็นกระบวนการในการลดขนาดข้อมูลนะคะ เช่น การส่งภาพผ่านระบบสนทนาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จะเกิดการบีบอัดข้อมูลภาพก่อนที่จะมีการส่งข้อมูลไปยังผู้รับ เพื่อให้ผู้รับได้รับข้อมูลภาพได้เร็วขึ้น